อุ้ยเธอจ๋าจะบอกออกกำลังกายเพราะว่าจะไปเที่ยวจ้ะ
ใช่แล้วอ่ะ
เพราะว่าวันนี้
ฟิตร่างกายเหรอ
วันศุกร์
วันศุกร์ใช่ค่ะมาสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดี
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วถ้าแม่ออกกำลังกายอย่างนี้ย่าจะพาไปไกลหน่อยนนทบุรี
ไปไหวจ้ะ
วิ่งไป
<laughs> นนทบุรีปทุมธานีระยองและโคราชวันนี้
โอ้น่าไป
วิ่งได้
โอ้โห
แน่ใจ ว่าวิ่งได้
พาไปเที่ยวหมด
บอกเลยหนึ่งไปมันก็ต้องมีอะไรให้เราลองท้อง
ถูกค่ะ
ไปแล้วมันต้องไปเจออะไรอร่อยอร่อยนะย่านะ
จริ
ใช่งั้นพาไปกินก่อนเลยดีกว่าเพราะว่ากองทัพของน้ำบูมต้องเดินด้วยท้องจริงถ้าไม่กินคือไม่มีแรง
ง
อย่างนั้นเดี๋ยวไประยอง
โอ้ของกินเยอะอ่ะ
ระยองนี่นะคะบอกเลยว่าเราอะให้สองสาวนี้เขาพาไป
เออ
ล่าสุดเขาเจ้าถิ่นแล้วนะ
ไม่แล้วเขาไปชิมอาหารแบบน่ากินมากอยากตามเลยอ่ะ
จริง พี่โบกับพี่ธงธงไงเดี๋ยวเราตามเขาไปเลยดีกว่าที่ร้านน้ำปิงปูเป็นค่ะ
เออ
ก่อนจะเปิดร้านนี้ก็เราทำอาชีพ รับซื้อปูม้าจากเรือประมงพื้นบ้าน แล้วมันก็จะมีช่วงได้ของเยอะเลยคิดว่าอยากจะเปิดร้านอาหาร แล้วก็ทำพวกจอปู พวก ห่อหมกปูทอดมันปู คือเราก็จะเน้นวัตถุดิบ จากเรือประมงพื้นบ้านนะครับ เพื่อเอามาปรุงแต่งเป็นอาหารให้ลูกค้า ได้ทานกัน
นี่ค่ะร้านนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเลยนะว่าใครที่ชอบปูต้องไปเพราะพาไปเที่ยวหมู่บ้านแกะปูที่จังหวัดระยองค่ะหมู่บ้านนะคะที่มีอาชีพโดยเฉพาะคือแกะปูทั้งหมู่บ้าน
นี่ แกะปู
จะบอกเลยว่าใครได้แฟนมาจากหมู่บ้านนี้คุณมีความสุข
ค่ะ
เรากินปู
แน่
ถูกต้องที่ร้านในที่นี้นะคะจะมีร้านอาหารที่แบบว่าโอ้โหอร่อยมากๆก็คือน้ำปิงปูเป็นค่ะเป็นร้านอาหารทะเลพื้นบ้านที่เน้นใช้เนื้อปูแกะมาทำอาหารแล้วก็
แบบไม่ต้องแกะเลย ค่ะ อุ้ยเฮ้ย
ไข่
แปรรูป
ใส่ไข่ปูใน
หอยจ้อไข่
นี่ไง
จอ
ปูเหรอ
นี่ไง
พี่ธง
จ้อไข่ปูค่ะโดยทั่วไปเราจะเห็นแต่จ้อปูเนาะแต่ร้านนี้เนี่ยนะคะเขาทำเป็นจ้อไข่ปูซึ่งพี่ธงบอกว่าอร่อยมากพี่โบบอกฟินมากค่ะอันนี้ก็แฮกึนนะคะแล้วก็มีห่อหมกปู
โอ้ยน่ากินทุกอย่าง
ขนมจีนน้ำยาปูคือทุกอย่างมีแต่ปู
ปู
ส่วนอันนี้คือปูแกะค่ะจะเป็นปูม้าสดๆเนี่ยเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ไง แกะมาอย่างดี
แล้วก็ น้ำจิ้มพริกเกลือด้วยเนี่ย
ตายแล้ว
หน้าสองคนนี้ดูอิ่มนะตาพี่โบเริ่มหนักแล้วนะ ฉันดูตาพี่โบตาพี่โบเริ่มหนักแล้วนะ
ดูเขามองตากันสิเหมือนปลงแล้วล่ะ
โอ้ยอันนี้คือข้าวผัดปูค่ะข้าวผัดปูปูม้าผัดพริกเหลือง
โหน่ากินนะ
เนี่ยน่ากินมากอุ้ยปูม้าก้อนอย่างเงี้ยนะแล้วก็ผัดพริกเหลือง
เนี่ยผัดพริกเหลืองแม่
โอ้ยอร่อยแน่นอนค่ะบอกเลยเห็นก็รู้เลย
นี่คือตาลืมไม่ขึ้นเพราะอะไร
โอ้ยโอ้ยอร่อยอร่อยดูสิอันนี้คือ
เฮ้ย
แกงคั่วปูม้าหน่อไม้ดอง
โอ้ ย
แล้วก็จะมีแกงส้มปูม้าผักกระชับ นี่
โอ้โห
สองเมนูนี้เป็น
ผักกระชับคืออะไรน่ากินจัง
ดีมากจริง
นี่ไง ผักกระชับเป็นผักพื้นถิ่นของอำเภอแกลงจังหวัดระยองรสชาติจะคล้ายๆกับต้นอ่อนทานตะวันนั่นเองนะคะ
เนี่ย
อีกหนึ่งเมนูที่ควรจะต้องไปแล้วรับประทานเลยคือปลาทูบิน
ฮะ
นี่ปลาทูแล่เนื้อแล้วนำไปทอดกรอบทานได้ทั้งตัว
กับ กลางเกิงได้หมด
มีเครื่องเคียงเป็นยำมะม่วง
โอ้โห
ปลาทูบินผัดฉ่าหอยเชลล์หรือจะเป็นต้มยำปลาเก๋ามุก
จริง หุยต้มน่ากินอ่ะ
ต้มยำมา
ปลาเก๋าทะเลสดๆเนี่ยมาในน้ำต้มยำอย่าง
หลนหลน
ไข่ปู
เงี้ยเธอ อร่อยไม่แพ้กันเลย
เฮ้ยเหมือนร้านนี้ดังนะ
ร้านนี้ดังมากค่ะ น้ำปิงปูเป็นนะคะ
ดังมากนะ
ใครไประยองก็ต้องแวะร้านนี้ค่ะ หรือนี่ไปถึงเนี่ยเมนูคือสั่งเลย บรรยากาศคือเข้าไปอ่ะ
เนาะสะอาดสะอ้า
รู้สึกไหมเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
นแบบ ใช
เป็นญี่ปุ่น่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นมินิมอล ร้านอยู่ถนนกระเพรานะคะอำเภอแกลงระยองเปิด 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม หยุดวันพุธ ไหนอร่อยแค่ไหนพี่โบพี่ธง
พอมาทานร้านเนี้ย คือหยุดไม่ได้จริง ๆ ตอนแรก <laughs> มองหน้าทำไม ตอนแรกเราชิมหนึ่งเมนูว่าหอยจ้อปู หอยจ้อไข่ปูคิดว่าอร่อยแล้ว มันมีอย่างอื่นที่แบบอร่อยความอร่อยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วเป็นร้านที่รสชาติแบบจัดจ้านทุกเมนู แต่ว่าเป็นความจัดจ้านที่เราสามารถทานได้เรื่อยๆค่ะ
ถ้ามันเป็นแกง เกี่ยวกับหน่อไม้ต้องแกงแบบนี้ ถ้าจะเป็นแกงส้มต้องนะรสชาติแบบนี้ คือมันดีดหัวเลยว่านี่มันคือมือวางอันดับหนึ่งของแต่ละเมนูมารวมกัน มันตัดสินตอนนี้ว่าให้อะไรอร่อยที่สุดไม่ได้ เพราะทุกคนดีงามตามแบบฉบับของตัว
ได้ข่าวว่าอาหารยังล้นอ้ยู่ที่คอตรงนี้สำหรับพี่ธงกับน้องโบ
เนี่ย โอ ย
นี่ตอนนี้ยังย่อยอยู่ที่ระยองอยู่เลยนะ
คือแบบ ยังย่อยไม่ไหว
ยังไม่ได้กลับมาเลยนะ
ไม่แต่มันน่ากินมากคุณ
พาไปกินกันต่อดีกว่าอันนี้อยู่ปทุมธานีค่ะร้าน828มะตะบะคุณ
โอ้มาตะบะเฮ้ยย่าชอบกิน
828มะตะบะอร่อยอร่อยจริงๆคือหลายเมนูของเขานี่เป็นเมนูฮาลาลต้องลองคุณไปกินค่ะ
ขายโรตีมานานมากแล้วเมนูที่ลูกค้าสั่งเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือเมนูมัตตบะพี่ติ๊กก็เลยดึงเจ้ามัตตบะเนี่ยมาเป็น signature ของร้านแล้วก็พร้อมกับตั้งชื่อด้วยเป็นร้านมัตตบะอร่อยที่นี่ก็เหมือนแบบพี่ติ๊กอยากให้มันเป็นครัวของหมู่บ้านคือ ใครไม่อยากทำกับข้าวใครที่แบบอะไรเงี้ยก็มาฝากท้องที่เราได้หรือใครที่มีญาติพี่น้องมาหรือเพื่อนฝูงมาก็มารับแขกที่ร้านเราได้
เดี๋ยวนะแมวอ่ะนิ่งมาก
นิ่งมาก
ถ้าผู้รู้บอกหน่อยพิมพ์มาบอกว่าเมื่อกี้แมวจริงหรือแมวตุ๊กตา
แมวตุ๊กตา
เพราะว่า
SMS มาบอกเราหน่อยเฮ้ยแต่ร้านน่ารักมากตกแต่งดีมาก
ไม่แน่ใจ
เก๋
เลยอะแบบอบอุ่นดู cozy ดูเป็นบ้านเหมือนสมัยก่อนที่แบบ
เนอะ จริง
เหมือนสไตล์แบบยุโรปนิดๆนะที่จะแบบวินเทจอะ
วินเทจด้วยอ่ะ
เป็นร้านอาหารฮาลาลเล็กๆนะคะเปิดในบ้านย่านลำลูกกาค่ะตกแต่งสไตล์แบบคาเฟ่ homey อบอุ่นตามที่เห็นเลยนะคะ ชื่อนี้คือ 828 มาจากบ้านเลขที่บ้านค่ะ
อ๋อ
มัตตบะอร่อยก็คือมัตตบะที่ร้านอร่อยจบ
นี่ไง
มีมัตตบะเนื้อมัตตบะไก่นะคะ ตัวแป้งค่ะเขาจะใช้วิธีการนวดมือนะคะ
อือหือ แป้งบาง
แป้งจะเหนียวนุ่มนะคะ ส่วนไส้เนี่ยเขาจะ
ๆโอ้โห
ปรับปรุงมาเรื่อยๆ จนได้รสชาติที่อร่อยมาก
เนี่ย อุ๊ยแต่แป้งเขาดีมาก
ยาก เนาะแป้งแบบ
ๆ เห็นแบบนี้
บางอ่ะ
แล้วกรอบและขายมา 30 ปีแล้ว
เราเคยกินมัตตบะที่แป้งไม่กรอบอย่างเงี้ยพอโดนกับไส้แล้วมันก็นิ่มไปเลยแต่นี่คือ
เออ ใช
ขาย่มา 30 ปีอ่ะคุณ
กรอบ ขายดีมาก
ขายดีมาก ทานกับอาจารย์เขาอร่อยมากเลยนะคะ มีนะคะโรตีผักขมอบชีสโรตีพิซซ่าก็ขายดีเช่นเดียวกันคุณ เป็นเมนูที่ดัดแปลงนะคะ ใช้แป้งโรตีนะคะ ใส่ไส้พิซซ่าผักขมอบชีสลงไปบอกเลยว่ากินร้อนๆตอนออกจากเตาอร่อยมาก
อุ้ยเนี่ยโรตีจิ้มจิ้มจิ้มหน่อย
แล้วก็มีโรตีแกงเขียวหวานเนื้อคุณ
โอ้ยแล้วเนื้อเขาเป็นชิ้นใหญ่ๆ
รสชาติเข้มข้นเสิร์ฟมาพร้อมกับแผ่นแป้งโรตีที่กรอบๆแล้วก็ด้านในจะหนึบหนึบนุ่มๆอ่ะ
อือหือ
แล้วก็ยังมีเมนูยำวุ้นเส้นโบราณ กุ้งกะปิสตอ แกงส้มชะอมกุ้งนะคะคะน้าปลาเค็มปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ เครื่องดื่มเนี่ยยังมีพวกเซตชาเอเกจากศรีลังกา แล้วก็กาแฟส้มอินซีนี่
อือหือ
อืม
มีชาสับปะรดมะม่วงด้วยคุณสตรอเบอรี่โซดาเชอร์เบตนะคะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ ไปกันได้น่าไปมากเลยอยากลองอยากไปนั่งชิลที่ร้านบ้าน
ชอบ
คืออยากมีบ้านสไตล์แบบอย่างเงี้ยมันเหมือนมันคือบ้านจริงๆอ่ะคุณเนาะ
บ้านเขาอะเหมือนนั่งบ้าน จริง
อุ้ยเครื่องดื่มทำไมเขาทำดีจังเลยอ่ะ
ร้านอยู่ในหมู่บ้านวังทองริเวอร์ปาร์คคูคตนะคะ ลำลูกกาปทุมธานีร้านเปิด
อ๋อ
10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์
อ่ะไปอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นแบบว่าไปพาไปกินแคบหมูกากไก่เลสเคยกินไหมเห็นเลสชอบกินกากหมู
หนั งมันปะ
อืม
แต่นี้เป็นกากไก่ที่โคราชนะคะอยู่ในชุมชนบ้านดอนกรูดคือเขาบอกว่าเขารวมกลุ่มทำกันเป็นล่ำเป็นสันสามารถส่งขายทั่วประเทศเลยนะคะไปเที่ยวชุมชนนี้กัน
จริงเหรอ
มีแคบไก่แคบหมูจ้ะแคบหมูก็เอามาเลาะเนื้อ แล้วก็ เอาไปต้มแล้วก็มาซอยใส่เครื่องซอย เจียวเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำมันไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ประมาณสัก10 นาทีได้จ้ะแล้วก็เอาลงมาระเบิดเลยค่ะแคบไก่แคบหมูคล้ายๆกัน
ที่ชุมชนบ้านนอนกรูดหมู่ที่ 1 ตำบลแชะอำเภอคอนบุรีนครราชสีมาเนี่ยคือเป็นชุมชนที่มีชาวบ้านกว่า 20 หลังคาเรือนเขารวมกลุ่มกันทำแคบหมูและกากไก่ส่งขายทั่วประเทศสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าชุมชนเดือนละกว่า 6 ล้านบาท
ฮะ
ต้องดีและอร่อยแน่เฉลี่ยต่อวันนะวันละ 200,000 บาท
เขามีเทคนิคการทอดนะ
อาชีพนี้เนี่ย สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นมานานกว่า 30 ปีแล้วนะคะ
เดือนละ6 ล้าน
การทำแคบหมูกับกากไก่นั้นไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากวัตถุดิบหลักก็มีหนังหมูและไก่นำไปต้มก่อนเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ทำให้หนังมันตึงก่อนที่จะนำไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำใส่เกลือน้ำตาลผงปรุงรสแป้งข้าวเจ้าเล็กน้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วนำไปทอด 20 นาที 2 ครั้งหนังหมูก็จะฟูกลายเป็นแคบหมูในที่สุดค่ะจากนั้นใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย มันก็จะหอมไง
อุ๊ย
พักให้เย็นแล้วนำมาบรรจุถุงส่งขายได้แล้วค่ะ กากไก่เขาทอดครั้งเดียวใช้เวลา 30 นาที ก็จะได้กากไก่กรอบอร่อยเลยนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อแคบหมูกากไก่จะกินเองหรือรับไปขายต่อติดต่อได้เลย ชุมชนบ้านดอนกรูดหมู่1ตำบลแชะอำเภอคอนบุรีนครราชสีมา
แม่มีคนส่ง SMS มาว่ามันคือแมวจริง
SMS เลยใช่ไหมหนูเกิดทันยุค
เมื่อกี้
You
SMS ใช่ไหม
รู้จัก SMS ป่ะ
เชื่อว่าอาจจะมีบางคนบอกหลานให้รู้จักกับ SMS
SMS คือข้อความอ่ะ
คือ
เป็นแอป
มันคล้ายๆไลน์ลูก
เออ
แต่ว่าในยุคของเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ย
คล้ายๆ message อ่ะ มันคือ message
รู้จักไหม
คำ
โอเค
ตอนนี้หลานช็อตอยู่
เดี๋ยวพาไปอีกคาเฟ่หนึ่งร้าน Guts Coffee ค่ะเป็นคาเฟ่แนวดิบๆเท่ๆเก๋สุดๆอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ไปกันเลยค่ะ
เราต้องการความแตกต่าง จากคาเฟ่อื่นๆ แล้วด้วยความที่อยู่ในปั๊มมันก็ต้องโดดเด่นนิดนึง ก็เลยอยากให้คนที่มาพักรถเนี่ยได้รู้สึกถึงบรรยากาศที่สนุก อยากให้แบบ enjoy ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำเป็น Coffee and Bar แล้วก็นำกระบวนการในการแบบ ปรุงของบาร์เทนเดอร์มาผสมผสานกับการชงกาแฟด้วยค่ะ เพื่อให้ได้ความหลากหลาย
เป็นคาเฟ่ที่หยิบความดิบเท่สไตล์
ตุ๊กตาข้างหน้า
loft มาผสมผสานเป็นสไตล์แบบมินิมอลที่แบบเป็นเท่จริงๆ แม่จ๋าเก๋สุดในย่านวังจันทร์จังหวัดระยองค่ะถ้าไปเนี่ยเสิร์ฟกาแฟแบบม็อกเทลนะที่เนี่ย
นี่ไง
ดูเขาตกแต่งสิคุณธรรมดาที่ไหน
โอ้โหแล้วกินสวยๆแบบ
อย่างเมนูที่อุ้ย
โอ้ยยายหมิว
ยายหมิวกินเคยรู้ไหม กู001 กู
เออกู
GU นะหมายถึงว่าเป็น
001 เมนู signature ที่ใช้เนื้อและน้ำของสับปะรดเนี่ยนะคะ
GU กู
shake กับกาแฟดื่มแล้วมันสดชื่นหรือจะเป็นดัลโกนา
นี่ไง
หรือจะเป็น
ไอศครีม
อัฟโฟ coffee เป็นไอศครีมวานิลาราดช็อตกาแฟ นี่อันนี้คือ Earth ก็คือมัทฉะชงผสมกับสาหร่ายสไปรูลิน่าสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินสีมันเลยออกมาเหมือน
สีสวย
Earth คือโลกชาไทย top ไอศครีมชาไทย top ด้วยไอศครีมวานิลามีมัทฉะลาเต้วากาชิอาซึกิมัทฉะสูตรลับหอมนวลเสิร์ฟคู่กับวากาชิ
สี
ขนมหวานดั้งเดิมของญี่ปุ่นไง
อ๋อ
อ๋อ
ที่เวลาที่แบบว่าเขาจะทานตอนที่มีพิธีชงชา
อ่า
นึกออกอ๋อนึกออก
นั่นน่ะในส่วนของเบเกอรี่
หุยขนมปัง
มีแอลมอนด์ครัวซองชิโอปัง garlic bread ร้านเขาอยู่ในปั๊มน้ำมันคาวเทคนะคะวังจันทร์นะคะบ้านบึงแกลงฝั่งขาเข้ากรุงเทพเปิดทุกวันเลยนะคะตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง6โมงเย็น
ร้านสวยมาก
ส่วนคนที่ชอบรสก็ชอบกาแฟก็ชอบเอารสกับกาแฟ
แล้วมันจะมีคนไหนชอบเราไหม
ไม่มีเลย
โอ้โห
ไม่มีเลยไม่มีถ้าเกิดไม่มีชอบเราไปร้านนี้ดีกว่ามีรถกับกาแฟร้าน Six Zero Garage Roaster ค่ะ
ไม่มีคนชอบเราเหรอ
เป็นคาเฟ่นะครับที่คนรักรถสามารถมาชมรถได้ และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีส่วนของคาเฟ่ที่ให้บริการในเรื่องของเครื่องดื่มร้านเรานะครับมีการนำเข้าเมล็ดนะครับทั้งของในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับก็ขอเชิญชวนคนที่ชื่นชอบรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแข่งหรือรถคลาสสิกนะครับเยี่ยมชมที่ร้านได้นะครับเชิญลิ้มลองนะครับกับเครื่องดื่มและก็ขนมที่เรามีให้บริการนะครับ
ร้านนี้เก๋ Six Zero Garage and Roaster นะคะเป็นคาเฟ่ที่รวมความรักระหว่างรถและกาแฟไว้ในที่เดียวกันเปิดมา 1 ปี กับบรรยากาศที่เหมาะสำหรับคนรักรถและคอกาแฟ จุดเด่นของร้านก็คือเจ้าของร้านเนี่ยเป็นนักสะสมรถ มีรถหรูและรถคลาสสิกให้ชม เช่น Ferrari อย่างเงี้ย Porsche ก็มีอุ้ยเลสซิ่งไปไหมลูก มีหลากหลายรุ่นเลย รถญี่ปุ่นเขาก็มีนะ ในแต่ละสัปดาห์จะมีรถเข้ามาโชว์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่ซ้ำกัน นอกจากจะเป็นโชว์รูมรถแล้วนะคะ ที่นี่ยังโดดเด่นด้วยกาแฟที่ทางร้านเนี่ยเขาคั่วเอง มีเมล็ดกาแฟทั้งไทยและต่างประเทศ แล้วมีระดับการคั่วแบบ 3 ระดับ แล้วแต่จะเลือกเลยมีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วกลางอ่อนนะคะ เมนูแนะนำคืออเมริกาโน่และอเมริกาโน่ส้มยูสุค่ะ หอมสดชื่นจากยูสุตัดกับ
เราขับออกได้ไหมรถเขาอะ
กาแฟเบาๆ ก็ ย่าก็คิดอยู่อย่างนั้น <laughs> แต่กินกาแฟก่อนก็ได้บูมซันไลท์ค่ะ เป็นเมนู signature รวมมัทฉะส้มและสับปะรดให้ความสดชื่นได้ดี ส่วนขนมครัวซองเนยดีอัลมอนด์ครัวซองดี ชิโอปังขนมปังญี่ปุ่น เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ อยู่ที่ชั้น 1 อาคารจอดรถ P3 Impact เมืองทองธานี ถนนป๊อปปูล่าปากเกร็ดนนทบุรีอ้าวก็มีส้มมีเสื้อี
อ๋อนนทบุร
พักกันก่อนครับเบรกหน้าเจอสิ่งดีๆ
หุย
โอ้โห
ทำไมเก้าอี้มันขยับได้อะ